สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ โปรแกรม AutoPost บน Facebook นะครับ เริ่มต้นจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้ว ก็จะมีไอคอน อยู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปของ คอมพิวเตอร์เรานะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป หรือบางคนอาจจะหาไม่เจอ ก็ไปดูที่โฟลเดอร์ก็คือที่เก็บ โปรแกรมก่อนที่จะลงโปรแกรมในเครื่องนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปดู ก็จะมี หน้าตาแบบนี้นะครับ คือปุ่มสำหรับเข้าไปในระบบ ของโปรแกรมนะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ นะครับนี่คือหน้าตาของโปรแกรม Auto Post Facebook Group นะครับ เรามาดูรู้จัก ปุ่มใช้งานกันหน่อยนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มยืนยันสิทธิ์ นะครับ ปุ่มรับลิงก์ใช้งาน เพิ่ม ลบ เปิด ค้นหากลุ่ม นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้ปุ่มเหล่านี้กันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปให้ เราเปิด Facebook ของเราที่จะใช้งานร่วมกับโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ เปิดที่ Chrome หรือเปิดที่ Firefox หรือจะเปิดที่ Internet Explorer แล้วแต่ถนัดนะครับ ในที่นี้ผมจะเปิดที่ Chrome แล้วก็เอา Facebook ของเราเข้าไปนะครับ นี่คือ Facebook ของผม นะครับ เมื่อเปิด Facebook เสร็จแล้วนะครับ ก็ กลับไปที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ดูปุ่มนี้นะครับ ชื่อปุ่มว่ายืนยันสิทธิ์ ให้คลิกปุ่มนี้หนึ่งครั้งครับ ก่อนจะคลิกนะครับ ให้ดู ตรงนี้ด้วยนะครับว่าเราเปิด Facebook ที่ เบราว์เซอร์ของอะไร ถ้าเปิดที่ Google Chrome ก็ให้ Google Chrome อยู่ตรงนี้นะครับ เลือกเอา ถ้าเปิดที่ IE หรือ Internet Explorer ก็เลือกหรือ Firefox นะครับ ในที่นี้ผมเลือก Google Chrome นะครับ เพราะผมเปิด Facebook ที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็คลิกยืนยันสิทธิ์ รอให้ระบบประมวลผลทำงานจนกระทั่งหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เราก็กลับไปที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นะ กลับมาที่นี่กดลิงก์ ตรงนี้ปุ่มนี้ฮะรับลิงก์ใช้งาน เราคลิกเข้าไปเลย รอจนเครื่องหมายถูกตรงนี้ขึ้นมานะครับ พอเครื่องหมายถูกนี้ขึ้นมาแล้วกลับไปที่ Facebook อีกครั้งหนึ่ง ที่นี่นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวา เพื่อจะวาง ลิงก์ที่เรารับมาเมื่อสักครู่นะครับ อย่าลืมให้ข้อความตรง URL เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็คลิกวาง แล้วกด Enter ครับ รอจนระบบมาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกขวาที่ช่อง URL แบบนี้ครับ แล้วก็เลือกคัดลอกครับ โอเคนะครับ แล้วกลับไปที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ช่องนี้ครับ ใต้คำว่ารับลิงก์ใช้งานให้เอาเมาส์มาคลิกขวา แล้วก็เลือก Paste หรือวางนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มเพิ่ม ถ้าเราไม่มีอะไรขัดข้องระบบมันก็จะเรียกชื่อ Facebook ของเราเข้ามารู้จักกับโปรแกรม Auto Facebook Group ตัวนี้ แบบนี้นะครับ มีชื่อขึ้นมาแสดงว่าถูกต้องแล้ว อันนี้คือขั้นตอนของการทำจับคู่ให้โปรแกรมกับ Facebook ของเราได้รู้จักกันเพื่อทำงานร่วมกันนะครับ ต่อไป มันจะมีปุ่มที่อยากแนะนำให้รู้จักนะครับ ก็คือปุ่มเปิดค้นหากลุ่มใหม่นะครับตรงนี้ค้นหากลุ่มใหม่ ตรงนี้มีประโยชน์มากมายนะครับ ในการที่เราจะค้นหากลุ่มต่างๆที่อยู่ใน Facebook เพื่อเราจะได้ขอเข้าไปเป็นสมาชิก เพราะว่าการโพสต์โปรแกรม Auto Facebook นี้เป็นการโพสต์บนไทม์ไลน์ของกลุ่ม Facebook ที่เราเป็นสมาชิกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปเป็นสมาชิกในกลุ่มต่างๆให้มากที่สุด แต่เน้นนิดนึงนะครับว่ากลุ่มที่เราเข้าไปอยู่นั้น ควรจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับการค้าการขายเรื่องธุรกิจ เรื่องโพสต์เรื่องโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ากลุ่มอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ควรเข้าไปสมมุติเราจะค้นหากลุ่มก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ พิมพ์คำว่ากลุ่มขึ้นก่อนเลยแล้วก็ใส่ชื่อกลุ่มที่เราต้องการลงไป อาจจะเป็น keyword อะไรก็ได้สักอย่าง เช่น กลุ่มขายสินค้าออนไลน์ครับ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็คลิกค้นหา ระบบมันจะดึง กลุ่มที่ใช้ชื่อว่า ขายสินค้าออนไลน์ ครับ เข้ามาให้เรา อย่างนี้ผมเข้าร่วมไปแล้วนะครับแล้วก็เลื่อนไปดูนะครับว่ามี อย่างนี้ว่างอยู่ สังเกตดูนะครับว่ากลุ่มมันจะมี กลุ่มสาธารณะและก็กลุ่มปิดให้เราเข้าไปที่กลุ่มสาธารณะที่มีสมาชิกมากๆหน่อยนะครับ นะโอเคนะครับ ว่ากลุ่มนี้ คนน้อยๆถ้าเราอยากเข้าก็คลิกที่เข้าร่วมนะครับถ้าเราได้อนุมัติการเข้าร่วมมันก็จะ มีเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เลื่อนไปดูได้เรื่อยๆครับนะ โอเคนะครับนี่คือขั้นตอนของการเข้าไป ค้นหากลุ่มเพื่อที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกในกลุ่มนั้นๆนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนการ ตั้งค่าเตรียมข้อมูลเพื่อการโพสต์และก็การใช้โปรแกรมต่อไปคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ